นี่คืออัปเดตที่ 2 ของ map Pet Simulator 99 นะครับ เป็นอัปเดตคริสต์มาสนะครับ เริ่มจากที่เกิดนะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ ก็คือ quest นะครับ quest ประจำวันนะครับ quest วันแรกเนี่ย ตี candy cane นะครับ200 ชิ้นนะครับ 2 4 6 8 10 14 วันเลยอะเนี่ยแล้วทำไมไม่ดูตรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับ0/14 นะครับ แล้วก็ที่รวมของขวัญนะครับ ซึ่งน่าจะ นี่ เก็บได้ตาม map นะครับ 1/50 นะครับ และก้อนนี้ใช่ปะที่เพิ่มฮิวเข้ามานะครับ นี่ ฮิววิสาดวิตตี้นะครับ โซนใหม่เพิ่มมาอีก 1 2 3 4 5 โซนนะครับ แล้วก็แรงนะครับ เพิ่มมาปะ แรงที่ 11 ไม่มีมานะครับเสียดายเว้ยเฮ้ยนะครับ เนี่ยขาดอีกหนึ่งเล่มนะครับแรง 11อ่ะ ทำไมไม่มีมา ทำไมไม่มีมา อันนี้คือ เพิ่มเงินนะครับอ่ะอัปเกรดมา โอเค โอเค และก็โซนสุดท้ายนะครับ นี่ร้านค้าใหม่นะครับ ร้านค้าหิมะนะครับโห Snowball Launcher อ่ะซื้อมาเลยละกันนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรอ่ะ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นกระสุนนะครับ ซื้อมาเลยเหมาหมดร้านอ่ะนะครับ <laughs> อ่ะแล้วก็มาฟาร์มโซนนี้นะครับ แถมระเบิดไปสักหนึ่งลูกนะครับ มินิเกมอยู่ด่านที่ 61 นะครับ ไปดูกันหน่อยนะครับ cart ride นะครับ ขี่รถเลื่อนนี่ อ่ะ อันนี้คือแบบ6ล้อนะ6ล้อนะ และก็6ล้อนะเหมือนกันเลยนะครับอ่ะลองนี้ เพิ่มความเร็วไป เพิ่มไป สตาร์ทนี่ สวัสดีคุณเพลตันนะครับ สวัสดี ไม่น่าจะ โค้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้าปากคุณเพลตันนะครับ ไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับ นี่เข้าปากละโอ้ กระตุกเล็กน้อยนะครับ อ่ะมาดูดิว่าจะ ได้เกลือ โอ้เอา2 นาทีคืนมานะครับอันนี้จริงเนี่ยไม่2 นาทีนะ กว่าจะผ่านนะครับ โห บอดกวางน้อยอย่างนั้นHoliday Pack นะครับ600 Robux มีบอร์ดกวางนะครับบอร์ดเลื่อนและก็บอร์ดของขวัญนะครับ บอร์ดเลื่อนเนี่ยได้จากการเปิด ของขวัญคริสต์มาสนะครับ ว้าว หยุดอย่าขยับนี่คือการยิง แล้ว เพื่อ ใช่ปะ แบบนี้ใช่ปะ เหมือนจะไม่ต่างนะ <laughs> ไม่น่าจะใช่วิธีใช้นะเมื่อกี้อะ เพื่อความหล่อเท่ยังไงล่ะ นะครับ เฮ้ยเต็มสต็อกแล้วอย่างนั้นแต่มันกระบอกเดิมเลยนะครับ ซื้อเฉพาะ กระสุนก็พอ นะครับ <laughs> ขี่บอร์ดไปด้วยถือปืนไปด้วยนะครับอย่างเท่นะครับ ตู้สุ่มตู้ที่76นะครับ และก็คิ้ว ยังคงเหมือนเดิมนะครับ นี่คือหน้าตาของอะไรเอ่ยนะครับโหสีแบบเรนโบว์เลยอ่ะ น่าจะหล่อเท่นะครับ นี่ไม่ต้องพูดเยอะใส่ไปเลย นำโชคตึงๆนะครับ สุ่มทีละ71ไข่นะครับโหไข่สวยเลยอ่ะไข่แบบเป็นคริสตัลนะครับ เกล็ดน้ำแข็งอ่ะ อ้าว หมดแล้ว โอ้โหไวเกินนะครับเอาค้างเมื่อกี้ เอาเกมดี ดีสุดที่ได้เมื่อกี้เนี่ย Jolly Cat นะครับ ตัวธรรมดาเนี่ยพลังอยู่ที่ 147,000 นะครับ แล้วถ้าเป็น golden เนี่ยพลังจะอยู่ที่ 176,000 นะครับ อันนี้คือ Jolly Penguin นะครับ 165,000 นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Frost Axolotl นะครับ Frost Bear นะครับ โอเค เอ๊ะ ของขวัญนี่ เอาเดี๋ยวเมาบัก เก็บมาซะนะครับแอบซะเนียนเลย อ่ะรวมไป อันนี้คือ Jolly Penguin นะครับที่เป็น rainbow นะครับเกือบ 200,000 เลยอ่ะ 198,000 นะครับ และก็ Frost Axolotl นะครับ 182,000 นะครับ และก็ตัวสุดท้ายนะครับ เจ้าหมีนะครับ โหดสุดตอนนี้เนี่ยก็คือ Jolly Penguin นะครับ แบบ rainbow 198,000 นะครับ มีอยู่ 6 ชิ้นนะครับ และก็สามารถ รวมได้แล้วนะ จาก rare เนี่ยมาเป็น epic นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมารวมแล้วกันนะครับ ผมจะ ไล่หาดูนะครับ ของขวัญเนี่ยมันจะ เจอกี่ชิ้นกันนะครับ หาแป๊บนะครับ Legendary เลยนะครับ หาต่อแป๊บนะครับ โซนสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะเจอแค่30อันนะ รวมปะ และก้อนนี้นะครับ Epic มาเป็น Legendary นะครับ ได้มาอีก2กล่องนะครับ1กล่องแบบอ้าว นี่1กล่องแบบที่เผลอ เฮ้ย สัตว์เลี้ยงนะครับ ไปผลไม้รวมนะครับ20ลูกนะครับเพื่อเพิ่มความ โชคดีโชคดี เกลือ เมื่อกี้เนี่ยก็สัตว์เลี้ยงนั่นแหละนะครับไอ้แคนดี้แคนอะ ผมหาไม่เจอเองนะครับ ตาจะลาย <laughs> ตาจะลายนะครับ อันนี้แบบ epic อะเปิดแบบ ขัดดวงอะ นะครับขัดดวง เหลืออีก2กล่องสุดท้ายนะครับ ทีละ2ไปเลย อยากจะได้บอร์ดแบบเลื่อนอะบอร์ดเลื่อนอะเข้าใจปะ ไม่ต้องการเกลือ นี่เปิดไปซะนะครับของเกลือเกลือ เมื่อกี้แวบๆกุญแจนะครับ14ดอกเลยเหรอ ว้าว ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ขอฮิวได้ปะล่ะ เออ หน้าสี่หน้าห้าบ้างพ่อหนุ่ม เฮ้ยทำไมมันเกลือจังอะ โอ้โห หน้าที่ห้าแล้วก็เปิด โอ้โหเกลือ เปิดที่เผลอ เกลือแบบเผลอๆนะครับ เหลืออีก6ดอกนะครับ หมดแล้ว ดีสุดก็เนี่ย หนังสือเล่มนี้นะครับ คริสต์มาสคริสเกลือ เกลือเกินนะครับเกลือทุกเทศกาล <laughs> เอาโอเคถ้างั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคริสต์มาสของแมป Pet Simulator 99 นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย